Coming at you live, real, real wild. Here to light it up, set the world on fire.
Coming at you live real real wide พวกเรามาหาถึงที่ตัวเป็นๆแบบดุดุ Here to light it up set the world on fire มาเพื่อจัดหนักจุดไฟให้ลุกท่วมโลก
Knock 'em dead, turning heads.
Knock 'em dead turning heads ทุกคนทึ่งใครๆต่างก็สนใจทำให้พวกเขาทึ่งคือแบบว่าแบบ <coughs> turning heads เนี่ยแปลว่าทำให้คนหันมาสนใจเหมือนแบบว่า <gasps> โอ้ต้องแบบว่าต้องหันหน้ามามองเลยแบบน่าสนใจเวอร์อะไร
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตาจะมาแปลเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ makeup อาจจะแปลกๆนิดนึงพอดีตารีวิว blush on แล้วทาปัดสองข้างคนละสี วันนี้นะจะมาแปลเพลง The Baddest นะคะ ซึ่งคนก็ขอมาเยอะมากในที่สุดก็แปลเสร็จแล้วจ้า เย่เย่เย่ของ K/DA นะคะ ก็เป็นวง Girl Group นะคะที่ทางเกม LOL นะคะ หรือว่า League of Legends เนี่ยเขาฟอร์มขึ้นมาเป็นซิงเกิลที่ 2 ของวงนี้แล้วเออเขาจริงจังกับการทำเพลงเนาะค่ายเกมสมัยนี้มันจริงจังเนาะซึ่งวง Girl Group นี้นะคะเขาใช้ตัว character ในเกมเนี่ยที่เป็นผู้หญิง 4 คนมาฟอร์มกันประมาณว่าชี character ในเกม 4 คนนี้เนี่ยก็มาเป็น Girl Group แล้วก็มาร้องเพลงมาเต้นกันคือแบบเก๋มากค่ะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลเพลงนี้กันค่ะ Baddest do what the baddest do พวกคนร้ายๆก็ทำอะไรแบบร้ายๆคำว่า baddest นะคะก็คือ bad ที่แปลว่าชั่วร้าย แล้วก็ est นะคะที่แปลว่าที่สุดนั่นเอง แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนที่ชั่วอะไรแบบนั้น แต่หมายถึงว่าเป็นพวกร้ายๆร้ายกาจโหดๆดุๆอะไรนั่นเองค่ะ The baddest do with the baddest คนร้ายๆเขาทำกัน พวกเรามันร้ายกาจ
Coming at you live, real, real wild.
We're coming at you live real real wide พวกเรามาหาถึงที่ตัวเป็นๆแบบดุดุอันนี้นะคะเขาก็หมายถึงว่าปกติเราเห็นทั้ง 4 คน4 character เนี่ยอยู่ในเกม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาในรูปแบบ girl group มาในรูปแบบเพลง มาหาถึงที่แบบตัวเป็นๆไม่ได้อยู่แต่ในเกมอีกแล้วจ้ะ
Here to light it up, set the world on fire.
Here to light it up set the world on fire มาเพื่อจัดหนักจุดไฟให้ลุกท่วมโลก
Gonna break rules and hearts in two.
Gonna break the rules and hearts in twos จะแหกกฎให้หมด หักอกให้หัวใจแตกออกเป็นเสี่ยง ท่อนนี้นะคะที่ร้องเนี่ยจะเป็น character ที่ชื่อว่า Evelynn ร้องนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามี skill Lust Dust นั่นเอง ซึ่งเขาจะทำหัวใจขึ้นบนหัวของศัตรูนะคะ แล้วก็ทำ damage นั่นเองนะคะ ก็เลยเอามาคล้องกับเนื้อเพลงตรงนี้นั่นเอง คือไอตามเนี่ยไม่เคยเล่น LOL นะไอตาเลยไม่รู้ว่าตัว character ในเกมเขาเรียกว่าอะไรอย่าง ROV เขาเรียกว่าฮีโร่ใช่ไหมไอตาก็เลยเรียกว่าเป็น character นะ แต่ว่าถ้าใครเล่นเนี่ยก็บอกกันด้วยนะว่าเขาเรียกว่าเป็นฮีโร่เหมือนกันหรือเปล่านะ
'Cause that's what the baddest do.
'Cause that's what the baddest do เพราะว่าพวกขาโหดเขาทำกันแบบนี้ยังไงล่ะ
Never going back, nah, nah, that.
Never going back, nah, not that ไม่หันหลังกลับเด็ดขาดไม่มีทาง
Diamonds on drip, 'cause I came to make a splash.
Diamonds on drip, 'cause I came to make a splash แพรวพราวเต็มไปหมดเพราะแม่มาเพื่อทุบ สำนวน diamonds on drip นะคะ เราจะได้ยินบ่อยๆในเพลงฮิปฮอปนะคะ แปลว่าแบบแต่งตัวจัดเต็มเพชรแน่น bling bling อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองค่ะ
Gonna break rules and hearts in twos, 'cause that's what the baddest do.
Gonna break the rules and hearts in twos จะแหกกฎให้หมด หักอกให้หัวใจแตกเป็นเสี่ยง 'Cause that's what the baddest do เพราะพวกขาโหดเขาทำแบบนี้กันยังไงล่ะ
I switch I'll melt your face off.
I spit heat, I'll melt your face off ฉันจะพ่นความร้อนมาละลายหน้าแกไปเลย
Disappear, I'm your eraser.
Disappear, I'm your eraser หายวับไปกับตาฉันน่ะเป็นยางลบของแกเอง
In the cut just like a razor.
In the cut just like a razor ปาดได้เฉียบยังกับใบมีด
Murked up in this world, my blazer.
Murder business, wear my blazer ฆ่าคนเป็นอาชีพไหนล่ะเสื้อสูทของฉัน อันนี้เนี่ยก็เล่นคำนะคะ อย่าง razor ใบมีด murder ฆ่าคน blazer เสื้อสูทนั่นเอง เอ้ยแบบว่า rhyme ดีนะเราอะ
I got all the boys on me.
I got all the boys on me หนุ่มๆต่างก็หมายปองฉัน
I got all the lines on ring.
I got all the lights on ring คนต่อคิวรอสวมแหวนให้ฉันเพียบ
Knock 'em dead, turning heads.
Knock 'em dead, turning heads ทุกคนทึ่ง ใครๆต่างก็สนใจ สำนวน knock 'em dead นะคะ แปลว่าทำให้พวกเขาทึ่ง คือแบบว่าแบบ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนคำว่า turning heads เนี่ย แปลว่าทำให้คนหันมาสนใจเหมือนแบบว่า <gasps> โอ้ต้องแบบว่าต้องหันหน้ามามองเลยแบบน่าสนใจเวอร์อะไรอย่างนี้
I got
I got all the eyes on me ทุกสายตาต่างจับจ้องมาที่ฉัน
Pretty face 걸어 들어와.
I walk in with a pretty face. I walk in with a pretty face ฉันเยื้องย่างเข้าไปด้วยใบหน้าสวยๆของฉัน
유행 선두자.
Make 'em want a taste ทำให้พวกเขาต่างอยากลิ้มลอง
원하지만 못하잖아.
Boy, slow down, you gonna have to wait ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มเธอต้องรอหน่อยนะ
애가 타잖아.
Dangling the bait ขออ่อยเหยื่อแป๊บนะ
You like whoa, 갈리 you the goat.
You like wow, Carly, you the goat เธอร้อง wow เลยแล้วบอกว่า Carly เธอนี่มันสุดยอดไปเลย goat ในที่นี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าแพะนะคะ แต่ย่อมาจาก greatest of all time GOAT นะคะ แปลว่าแบบโอ้สุดยอดเลยอ่ะ
난 알지 I know.
I'm like, yeah, I know ฉันก็แบบฉันรู้
준비해 'Cause I like to ball.
Gotta bounce 'cause I like to ball ขอเด้งไปก่อนนะ เพราะว่าฉันน่ะหาตัวจับยากเหมือนลูกบอลเด้งเลย ประโยคนี้เนี่ยสามารถแปลได้อีกอย่างหนึ่งถ้าทะลึ่งทะลึ่งหน่อยก็หมายถึงว่าเด้งเอวเลยนะ เพราะว่าสแลง to ball เนี่ยแปลว่ามีเซ็กส์ก็ได้ค่ะ
멈추지 않아.
Man I'm on the roll พวกเธอ ฉันน่ะกำลังมือขึ้น แสลง on the roll แปลว่ากำลังมือขึ้นนะคะ ก็คือทำอะไรก็เป็นไปอย่างด้วยดีนั่นเองค่ะ
그게 like a bag.
Keep it lit make it like a bit ทำให้มันเลิศเข้าไว้ ให้มันปังแบบเมกะบิต จริงๆ แล้วเนี่ยหน่วยบิตเนี่ยในภาษาคอมเนี่ยก็คือเป็นหน่วยที่เล็กมากนะคะ
그거 말고 bye.
I mean like a bite อันนี้เขาก็มาแก้บอกว่าเอ้ยจริงๆ แล้วฉันหมายถึงว่าทำให้มันปังเหมือน megabyte นั่นเองก็คือเหมือนใส่อารมณ์ขันในเพลงแบบว่าเออมีการพูดผิดว่าตอนแรกบอกบิตเอ้ยไม่ใช่ฉันหมายถึง byte จ้ะซึ่ง megabyte เนี่ยเป็นหน่วยข้อมูลเนี่ยที่ใหญ่พอสมควรนั่นเองค่ะ ที่เราย่อว่า MB นั่นเองค่ะ
믿어봐 그만큼 크게.
Get it right no I do it big ทำให้มันเข้าที่เข้าทางรู้ไว้ซะว่าฉันน่ะคิดการใหญ่เสมอ
어깨 펴고 high.
I ain't talking high ฉันไม่ได้พูด over นะจ๊ะ
100% 덤비지 못해 죽여주잖아.
I'm legit no I leave 'em dead ฉันน่ะของจริงรู้ไว้ซะ ฉันน่ะทำให้ทุกคนทึ่งได้เสมอ
나는 boss 간지 with the sauce.
I'm a boss extra with the sauce ฉันน่ะตัวแม่ที่มั่นกว่าแม่คนไหนๆ อันนี้นะคะคำว่า sauce เนี่ยเป็นสแลงไม่ได้หมายถึงว่าซอสที่เรากินสแลงแปลว่าแบบมันหน้ามันโหนกมาก ซึ่งเขาว่าไปเล่นคำกับคำว่า boss I'm the boss with the sauce อะไรก็คือแบบว่าฉันเนี่ยตัวแม่เลยแบบว่ามั่นกว่าตัวไหนเลยอะไรอย่างนี้
원하면 줄게.
Give them what they like อยากได้แบบไหนเดี๋ยวเจ๊จัดให้
I'm doing damage, went just how I planned it.
I'm doing damage went just how I planned it ฉันกำลังจ่าย damage ภาษาเกมนะคะ เวลาทำ damage ให้ศัตรูเขาจะเรียกว่าจ่าย damage ฉันกำลังจ่าย damage ทุกสิ่งเป็นไปอย่างที่ฉันวางแผนไว้
I do what I want when I say.
I do what I want when I say ฉันอยากทำอะไรก็ทำแค่ฉันเอ่ยปากออกมา
모두 날 따라해 난 끝내주잖아.
I'm making the news but this ain't nothing new ฉันน่ะตัวสร้างข่าวเช้า แต่นี่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรใหม่หรอกนะ
To live on the edge of insane.
To live on the edge of insane เพื่อใช้ชีวิตที่สุดขอบแห่งความบ้าคลั่งนี้
Coming at you live, real, real wild. Here to light it up, set the world on fire.
Coming at your life real real wide พวกเรามาหาถึงที่ตัวเป็นๆแบบดุดุ Here to light it up set the world on fire มาเพื่อจัดหนักจุดไฟให้ลุกท่วมโลก
Gonna break rules and hearts in twos, 'cause that's what the baddest do.
Gonna break the rules and hearts in twos จะแหกกฎให้หมด หักอกให้หัวใจแตกเป็นเสี่ยง 'Cause that's what the baddest do เพราะพวกขาโหดเขาทำแบบนี้กันยังไงล่ะ
Never going back, nah, nah, that.
Diamonds on drip, 'cause I came to make a splash.
Never going back, nah, not that. ไม่หันหลังกลับเด็ดขาด ไม่มีทาง Diamonds on drip, 'cause I came to make a splash. เพชรพราวเต็มไปหมดเพราะแม่มาเพื่อทุบ
Gonna break rules and hearts in twos, 'cause that's what the baddest do. It's crazy.
Gonna break the rules and hearts in two. จะแหกกฎให้หมด หักอกให้หัวใจแตกเป็นเสี่ยง 'Cause that's what the baddest do. It's crazy. เพราะพวกขาโหดเขาทำกันอย่างนี้ยังไงล่ะ อย่างบ้าเลย
Sorry for the bad news, sorry I'm so bad.
Sorry for the bad news. Sorry I'm so bad. ขอโทษทีนะสำหรับข่าวร้ายนะขอโทษทีที่ฉันน่ะร้ายสุดๆไปเลย
Only took a minute for me to get what you had.
Only took a minute for me to get what you had. ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวฉันก็แย่งชิงของของเธอมาได้แล้ว
Sorry for the bad news, no it makes you sad.
Sorry for the bad news. No, it makes you sad. ขอโทษสำหรับข่าวร้ายด้วยนะ รู้แหละว่ามันทำให้เธอเศร้าใจ
There for a minute, baby, you should pack your bag.
I'll be here for a minute, baby, you should pack your bags. เดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าที่รักเธอนะควรรีบเก็บกระเป๋าไปซะ
That I look should be breaking the law.
Way that I look should be breaking the law. ลุคฉันน่ะเฉี่ยวขนาดนี้เขาน่าจะทำให้ลุคนี้ผิดกฎหมายไปเลยนะเนี่ย คือหมายถึงว่าร่างฉันนะคือแบบว่าปังขนาดนี้ดูแบบร้ายแรงขนาดนี้มันควรจะแบบว่าร้ายถึงขนาดว่าผิดกฎหมายไปเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย
If I don't got it, I take what I want.
If I don't got it, I take what I want. ถ้าฉันไม่ได้มันฉันก็จะเอาให้ได้อยู่ดี
My circle small like a round of applause.
My circle small like a round of applause. คนที่ฉันไว้ใจได้นะมีน้อยนิดเหมือนกลุ่มคนที่ปรบมือให้ Circle อันนี้เนี่ยหมายถึงว่ากลุ่มคนที่สนิทกันเหมือนเวลาเราแบบเรียกว่ากลุ่มเพื่อน เพื่อนกลุ่มกูอะอะไรเงี้ยกลุ่มที่สนิทอันนี้เขาก็เรียกว่า circle นะคะ
You know that I love the sound of applause.
You know that I love the sound of applause. เธอก็รู้ว่าฉันน่ะชอบเสียงปรบมือชื่นชม
You know I mean everything that I say.
You know I mean everything that I say. เธอรู้ดีว่าฉันพูดอะไรไปแล้วนะฉันหมายถึงแบบนั้นจริงๆ
You see me coming, get out of the way.
When you see me coming, get out of the way. เวลาเห็นฉันกำลังเข้ามาน่ะก็หลีกทางให้ฉันซะนะ
I can slay, I can slay.
I came to slay, I came to slay. ฉันมาเพื่อฆ่า ฉันมาเพื่อฟาด
Back and I'm better and ready to stay.
Back and I'm better and ready to stay. ฉันกลับมาปังกว่าเดิมและพร้อมจะมาครองถิ่นแล้วจ้ะ
I'm doing damage when just how I planned it. I do what I want when I say.
อันนี้ก็จะเป็นท่อน bridge เดิมที่เขาเคยร้องไว้นะคะ I'm doing damage when just how I planned it. ฉันมาจ่าย damage ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันวางแผนไว้ I do what I want when I say. ฉันอยากทำอะไรก็ทำแค่ฉันเอ่ยปากออกมา
모두 날 따 해 난 끝내주잖아.
I'm making the news, but this ain't nothing new. ฉันน่ะตัวสร้างข่าวเช้าเลยแต่นี่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรใหม่หรอกนะ
To live on the edge of insane It's crazy.
To live on the edge of insane is crazy. เพื่อใช้ชีวิตที่สุดขอบแห่งความบ้าคลั่งนี้อย่างบ้าเลย
Sorry not sorry for being the best.
Sorry not sorry for being the best. ขอโทษละกันที่ฉันน่ะเก่งที่สุดแต่ก็ไม่ได้เสียใจหรอกนะ มันจะมีสำนวนที่พูดว่า sorry not sorry ก็เหมือนแบบว่าก็ขอโทษไปงั้นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจจริงๆก็แบบขอโทษละกันอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบพูดเชิงประชดประชันเสียใจแต่ไม่แคร์
언제든지 내가 좀 해.
Came to stunt, came to impress. ฉันมาทำให้อึ้งทำให้พวกเธอน่ะปลาบปลื้มนี่เหมือนแบบว่าในหนังเรื่องอะไรที่ว่า จงรับฟังและปลาบปลื้มก็คือ เธอไม่มีทางเลือกที่จะทำอะไรได้เลย นอกจากยืนอึ้งดูฉันแล้วก็ปลาบปลื้มฉัน
Look at the gold all on my chest. Look at the gold, call it a flex.
Look at the gold all on my chest. ดูสร้อยทองวิงวับบนหน้าอกฉันสิ Chest ตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงสร้อยทองทองแบบว่าวิงวับ หรือว่า chest ที่แปลว่าหีบสมบัติคือแบบว่าฉันแบบมีสมบัติเยอะเวอร์อะไรเงี้ยดูสิยะ Look at the gold, call it a flex. ดูทองพวกนี้สนะจะหาว่าฉันอวดก็ได้ flex เนี่ยแปลว่าแบบว่าอวดโออะไรเงี้ยเหมือนว่า no flex zone, no flex zone นั่นเองก็คืออย่าให้อีพวกโอโอมาในที่ของกูอะไรอย่างงี้นั่นเองนะจ๊ะ นี่แหละนะคะก็เป็นแปลเนื้อเพลง The Baddest ของ K/DA นะคะที่ตาแปลมาให้นะคะ น้องๆ อยากให้ตาเนี่ยแปลเพลงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าจะเป็นเพลงไทยเป็นเกาหลีเอ้ยเพลงไทยแปลทำไมเพลงเกาหลี <laughs> เพลงฝรั่งนะคะ ถ้าเป็นเพลงเกาหลีเนี่ยตาก็จะไปหาเนื้อเพลงภาษาอังกฤษมาแล้วก็มาแปลเป็นไทยนั่นเองนะจ๊ะเพลงไหนดังๆก็คอมเมนต์บอกกันบ้างเนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะจ๊ะกดไลค์ให้กันหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกด subscribe วิดีโอนี้นะคะ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอแปลเพลงใหม่ๆ สนุกๆกันอีกสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.